ครับและวันนี้เรามาถึงปากน้ำนะฮะมาถึงปากน้ำตอนนี้ก็จะมี แลนด์มาร์คที่ใหม่ที่สำหรับให้คนเที่ยวกัน นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงเขาเรียกว่าตรงอะไรตรงนี้ อุทยานการเรียนรู้ และหอชมเมืองสมุทรปราการนี่นะฮะ จะอยู่ติดกับถนนพวกท้ายเมืองอยู่ตรงนี้ก็จะมีลานน้ำพุ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของนกนางนวลนะฮะ บินรอบรูปโลกนี่นะฮะนี่คือลานที่จะเข้าไป นะฮะก็จะมีต้นพวกต้นอะไรเหมือนต้นตาลเลย นี่นะฮะอุทยานของการเรียนรู้ประวัติเรือนจำเพราะตรงจริงๆตรงนี้นะเป็นเรือนจำเก่าของสมุทรปราการก็จะมี ร่องรอย ของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะกำแพงโบราณ ดูนะฮะนี่ฮะกำแพงเมืองของสมุทรปราการก็จะมีเป็นแบบนี้คือเรือนจำเก่าอ่ะมันจะกำแพงเมือง นี่ก็จะมี ร่องรอยของกำแพงเก่าๆอย่างนี้เห็นไหมฮะมีหอ มีเรียกว่าป้อม สำหรับดูนักโทษ กำแพงสูงเลยแต่ว่าตอนนี้เป็นซากปรักหักพัง ข้างนอกตรงนี้นะตรงในรั้วนี่ก็จะมีป้อมปืนใหญ่นี่นะฮะดูเอาตรงข้างในจะมีป้อมปืนใหญ่เหมือนคล้ายๆของกระทรวงกลาโหม นี่นะฮะ นี่คือทางเข้าไปอุทยานของการเรียนรู้ เดี๋ยวจะพาเดินข้างในสักหน่อยหนึ่งมีเวลาอยู่ไม่มากวันนี้ โอ้โหเข้ามานะฮะ ทางเดินเข้ามาเจอนะครับเจอแล้วก็จะมีหัวรถไฟรุ่นเก่า นี่นะป้อมก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นสวนเล็กๆดูนะฮะ นี่คือ หอชมเมืองของสมุทรปราการก็จะเป็นอย่างนี้ข้างในจะเป็นห้องนิทรรศการ ของการเรียนรู้แล้วก็จะมี หอประชุมหอจัดเลี้ยงนะฮะเป็นตึกที่สูงมากเลย ดูนะฮะ นี่เป็นหอชมเลยโอ้โห สูงเฉียดฟ้าเลยเรียกว่าเท่ากับตึก 30-40 ชั้นเลย ตึกใหญ่มากแล้วก็ข้างนอกก็จะมี ทำเป็นเหมือนกับ ไดโนเสาร์ดูนะฮะเห็นไหมฮะนี่ ไดโนเสาร์จะเป็นเหมือนจูราสสิกพาร์คดูข้างในเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย นี่ เห็นไหมฮะ เหมือนไดโนเสาร์ทำเป็นไดโนเสาร์นั่นแหละ มีป่า มีรูปไดโนเสาร์ ตัวเบ้อเริ่มเลย นะฮะ มีหลายตัวด้วยนะล้อมรอบตึกนี้เลย เห็นไหมฮะ โอ้โหไดโนเสาร์เป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวใหม่ของเมืองสมุทรปราการ นี่นะฮะที่อยู่ล้อมรอบตึกนี้เขาเรียกว่าหอ นิทรรศการ เนี่ยนะฮะนี่คือเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานจริงๆสร้างนานมากนะตึกอันนี้หอชมดาวหอชมเมืองอันนี้ สร้างไว้นานมาก นี่ฮะไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่มากดูนะฮะหางมาถึงนี่เลย ดูโอ้ ตอนนี้เขาเปิดให้คนเข้ามาชมได้แล้วนะครับ ดูนะครับ ท้องไดโนเสาร์ ใหญ่เลยฮะนี่ เท้าไดโนเสาร์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ สมุทรปราการนะฮะมีต้นไม้เหมือนจูราสสิกพาร์คเลย ข้างในก็จะมีพวก หัวรถไฟเก่านะฮะ รถไฟรุ่นเก่าๆดูนะครับ นี่นะฮะ ไดโนเสาร์ก็จะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันฝั่งนู้นก็มี มาดูฝั่งนี้ ดู ทำตัวใหญ่มากเลย สนามหญ้า มีหลายพันมากเลยจูราสสิกพาร์ค ดูนะฮะ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียไดโนเสาร์นี่แต่ว่าตัวใหญ่มากเลย มีตัวหนึ่ง นิสลอสอะไรอ่ะ โอ้โหสูงเบ้อเร่อเลยนะฮะ ไอ้พวก ตัวนี้โอ้มีสะดือด้วยตุ้มนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดิว่าท้องเขาเป็นยังไง อ๋อเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ดูหัวรถไฟ โอ้ไดโนเสาร์มีล้อมตึกนี้เลยแหละเรียกว่าล้อมรอบเลย ไดโนเสาร์เป็นที่สถานที่ เปิดท่องเที่ยวใหม่ ยังไม่ช้ำเรียกว่าเพิ่งทำเสร็จได้ไม่นานนะฮะ เหมือนต้นตาลเลยแล้วต้นอะไรไม่รู้เหมือนกัน ดูหัวรถไฟเนี่ยใช้ในราชการเท่านั้นครับผม เห็นไหมฮะปากน้ำปากน้ำนี่ เข้าไป สวยมากครับ ก็จะมีคนเข้ามาดูบ้างประปราย นะฮะตึ๊ดตึ๊ด โอ้โห คนก็จะมาถ่ายรูปมาอะไรกัน พอมีได้ดูบ้าง เดี๋ยววันหลังเราจะพาเข้าไปดูข้างในตึก ขึ้นไปดูหอชมเลย กะว่าจะปีนขึ้นไปด้วยจะไม่เข้าทางบันไดนะ มันจะได้ดูแบบเหมือนเราเมายาบ้า เดี๋ยวดู นี่มันต้นอะไรไม่รู้เหมือนต้นตาลเลย ไม่รู้ว่าต้นอะไร ที่บ้านคือต้นตาลนั่นแหละ ตึกนี้ใหญ่นะฮะ ดู สวยสวยสวย โอ้โหดู ไดโนเสาร์ใหญ่มากเลย ถ้ากลางคืนเปิดไฟน่าจะสวยมากเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ขอไปทำงานก่อน เพราะมีคนบอกว่ามาทำงานอะไรถ่ายแต่คอนเทนต์ถ่ายแต่ <laughs> รูป จริงๆมาทำงานนะฮะ แต่เห็นที่ตรงไหนน่าสนใจก็แวะนะ โอ้ดู สวยสวยสวยนั่นคือหัวรถไฟรุ่นเก่า แจ๋วมากเลย รถไฟที่เขาใช้ไฟใช้ระบบไอน้ำ มันเป็นรถไฟแบบ รุ่นเก่าสมัยร.5 รุ่นแรกๆของเมืองไทยที่ใช้หัวรถจักร ตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่2เลย นี่เป็นหน้าตาอย่างนี้ นะฮะฝั่งนู้นก็จะมีเหมือนกันมี ไดโนเสาร์เรียกว่าล้อมรอบตึกนี้เลยดูนะฮะตึกนี้ดูทรง ของตึกโอ้โหโซ่คล้องไว้เต็มเลยสำหรับ จัดงาน ticket เขาเรียก ticket โอ้ เห็นไหมฮะสมุทรปราการ เห็นไหมฮะนี่คือรูปทรงของตึก ใหญ่อลังการมาก โอเคนะครับวันนี้แค่นี้ก่อน